แม่ห้างมหาเสน่ห์ ขอเสียงแม่ห้างหน่อย เริ่มใจจังเมื่อเจอแม่ห้างนักจังเพชรตาหล่อนนักหนาอายุอาวัยก็เกินสาวสองหน้าตาน่าฮักประเภทถ้ามีเสน่ห์ก็เป็นรองผมก็มา
จูบหอมคนเดิมนั้นไม่รอได้เมกา
และถ้าเกิด จัดจัดมาจากเพลงใจมองไปกันดูของมันแม่ห้างนักไว้แหลกลานนางไฟนางบักโบพันลักอีเด็กแม่ห้างมหาเสน่ห์ข้ากว่าสาวๆนักเรียนบอก
ไม่ห่างยังเจอกับสาวๆนักเรียนมอ
โอ้น้อไอที่ต่อจัดจากภาษาแม่ห่างคนงามคำแพ้เอ้ยเอ้ยมีแฟนหน้าตาก็ธรรมดาก็คือหน้าคนบอลเคยแต่ออกเคยสอบพ่อว่าละเป็นตาสังจากสายห่างใส่ไว้กับว่าพักเลยน้องเอ้ยอายบักเคยแม่ห่างคนไทย สบายใจที่ได้ได้ได้คนละได้คุยว่าโอ้สวยๆให้กันเพิ่งเอาโพกับโพเลยน้องได้เห็นมาเป็นแม่ห่างก็พอได้หาคือกันหอจากการอยู่ตรงปากกองกับพี่น้องก็เลยนิยม
นิยมนิยมละพี่แสนนิยม
อยากเรียนอยากลองอยากจะเป็นผู้สร้างแม่ห้าภาษาตาคงไม่เลยละลังเสียแล้วแกออกมาเรื่องไม่รักที่ผ่านมาก็เป็นปัญหาได้เลย
ปัญหาก็มีก็มีปัญหาอย่าง
ขับเอ้ยโอ้สาวแม่ห้างแต่เอามีดำเออสมประการนักพี่ก็สิ่งที่พี่ต้องการพอ
อะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ อะไรทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ
ฮะ
อันเนี้ยทำอะไรอ่ะ
ดูนะ
อันเนี้ยทำ
นี่ไงส่งกินให้เขาด้วย
ส่งอะไรนะ
ส่งกิน
กลิ่นอะไรอ่ะ
กินหอม
แน่ใจเหรอ
ใช่
ไม่ไม่ได้คุ้นเคยใช่ไหมล่ะอย่างเงี้ย อะไร
อะไรก็จะดูแต่มือกลองอะไร กูเอวดีขนาดนี้ดูกูหน่อย บอกเลยนะผัวพี่ไม่เอวดีเท่าผมนะที่บ้านเนี่ยผมบอกไว้เลย
โอ้โห
เอามือกลอง
เธอ
ฮะ
เธอจะทำอะไรเธอก็ไม่ดีเท่ามือกลองหรอกเธอไม่ต้องทำหรอก มือกลองอยู่เฉยๆอ่ะ
เออ กูว่าอยู่อาจารย์เอฟ
ตีด้วยเด้าด้วยได้ไหมมือกลองอ่ะ ที่รักกล้องจับไปที่มือกลองให้หน่อยค่ะ
กล้องจับไปมือกลองฮะ
กล้องจับมือกลองให้หน่อยค่ะเออ
อ่า
ตีด้วยเด้าด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว อะไรอ่ะ
มือกลองทำอะไรก็ดูดี
เออ
งั้นเอางี้
เอาไง
เราไม่ต้องร้อง
เออ
กีตาร์ไม่ต้องดีดเบสไม่ต้องคีย์บอร์ดไม่ต้องกลองอย่างเดียว
เออ กล้องอย่างเดียว
ตีกลองแล้วเต้นเองแล้วร้องเองอ่ะไปหนึ่งสองสามไป
ตีไปเลย
เอาสิเอาสิ โอ้โห เดี๋ยวนะ ขนาดกันซีนแล้วยังหล่อเลยอ่ะมึง
เออ
โอ้แค่นี้ก็ดีใจแล้วใช่ไหมคะ
มือกลองทำอะไรก็เท่ไปหมดแหละ
อะไรที่รัก
นักร้องยืนหำโดอยู่อย่างนี้ไม่สนใจเลย
ที่รักเซลฟี่จากด้านล่างมาเลยนะ
ครับผม
เซลฟี่จากด้านล่างมาเลยนะ
เซลฟี่กันด้านล่างนะฮะ
โอเค
อ้าว กูเกือบแล้ว
เอออ่า ใส่ฟิลเตอร์หน่อยดีไหมใส่ฟิลเตอร์
ผู้ชายชอบกล้องสด
เออ เออพอดีเออสดกล้องสด ไอโฟน ด้วยมึง ถ่ายไงเมื่อกี้ไงก็ตัวเองไม่ไม่ตัวเองไม่ใส่แอปเลยอะตัวเองใส่กล้องสดใครจะไปอยากถ่ายด้วยอะ โอ้
ล่า
ที่รักถ้าเกิดเปิดกล้อง ไอ จี มาสวยๆฟุ้งฟิ้งแล้วมันเป็นหน้าเป็นจะถ่ายด้วยอยู่ แท็กรูปมาได้แท็กวิดีโอมาได้นะคะแต่ใส่ฟิลเตอร์ให้ด้วยนะ
ครับผม
ใครใส่ฟิลเตอร์เดี๋ยว repost ให้
อ่าขอบอกบุญต่อนะครับช่วงนี้
ฮะ
เนี่ย ผมกำลัง
แม่ห้างแม่ห้าง
อ๋อไม่ห้าง
นอกแม่แม่ห้าง
กำลังจะล็อกไม่ห้างใช่ไหมฝั่งนู้นทำบุญ ปอดใส่แล้ววะ มา ขับโอยโอวสาวแม่ห้างดาวไม่นำมาปีนี้เลยเดือสงประหารน้ำพึ่งกับสิ่งที่พี่ต้องการพร้อม ดึงจ้าจ้าจ้าให้ดึงจ้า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  โดนใจมาได้คนกาตามสามารถบอกพักสามารถบอกหักยากด้วยพอเลยน้องพี่ อยากร่วมชีวิต อยากแลดูเนี่ยอยากจะเป็นผู้สร้างสุขแม่ห้ามไม่สาวตามกูไม่หนึ่งในรักเสียแลแก้วตาถึงมีรักที่ผ่านมาก็เป็นปัญหาได้เลยเอาสาวๆ ครับเฮ้ยโอ้ว่าสาวแม่ห้างดำไม่นำมาปีนี้เลยเดือส่งมาหาน้ำเพลงกับสิ่งที่พี่ต้องการพอ จ้า ดึงจ้าดึงจ้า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 ให้ดึงจ้าดึงจ้าจ้า จ้าจ้าจ้า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ คุณได้กลิ่นอะไรเหมือนผมไหม
ยังใหม่เนาะ
กลิ่นอะไรไหมครับ
โอ้ย ที่มึงกีตาร์กีตาร์ไฟตัวนี้ ดีกีตาร์จะตู่เข้าใหม่เนาะ
ก็ว่าอยู่กินอีหยังวะ
ไฟแรงจริงๆแดนเซอร์
แดนเซอร์ สู้อีก ดึงจ้าดึงจ้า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  เอาละผมด้านล่างบ้างด้านล่างบ้างด้านล่างมา จุดจอจุดจอจุดจอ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  โดนไก่มาและคนกาตาภาษามันบอกมาภาษามันบอกมายังไว้พอเลยน้องพี่ อยากรู้ชีวิต กูว่าแห้งนี่เลยฟังเลย เสียงประสาน โอ้ผมเป็นคนหนาเวทีเด้ตามมาแต่มือกองมือกองเอามาเจาะตรงนี้หน่อยประสัตว์ มือหนาสีง่ายกองไม่หนาเวทีดีละ
เดี๋ยวรอบหน้าปีหน้านะคะ
ปีหน้านะฮะ
ปีหน้าถ้ามาเดี๋ยวเอากองตั้งข้างหน้าเลยเนาะเดี๋ยวนักร้องไปร้องหลังเวทีเอาไม่เป็นไร
ดีมาก
เดี๋ยวเอาเงินลอยก่อน ฮะ ขอบคุณค่ะ เสียงแปดเสียงแตกเนี่ย
ขอบคุณครับ
อะไรนะ พี่บอลเดี๋ยวนะ ตั้งแต่เราขึ้นมานี่ไม่มีใครพูดถึงเราเลยนะ
ไม่เคยทำหาเราสองคนเลย
มือกองบ้างล่ะ
เออ
น้องบอลบ้างล่ะ
เออ
วันนี้มาดูใครคะเนี่ยมาดูน้องบอล เอา
ไอ้มือกอให้มันอยู่ตรงนั้นไปก่อนมันมาไม่ได้
อะไรนะ ดูทุกเทปเลย
เฮ้ย
ขอบคุณนะที่รักรักเหมือนกันแต่ว่า ฉันไม่เคยออกเทป
เฮ้ย ซิงเกิลซิงเกิล
ซิงเกิล
ใช่ไหมใช่ไหม ผมก็ออกเทปเหรอฮะ
อันนี้ติดตามพี่เนียมนานยังคะ
เมื่อกี้เลยเพิ่งรู้จักกู
นี่เพลงพี่เขาเคยฟังไหมเคยฟังเพลงพี่เขาไหม
เพลงอะไรเพลงนี้ดังมาก
มานอนห้องอ้ายเคยฟังไหม รถบอกมีน้ำมันเพลงเขาเหรอ
โอ้ยปล่อยเพลงตอนไหนวะเนี่ย รถผมมีน้ำมัน เอาล่ะ
ครับครับครับ
รักกูจริงเลยนะเนี่ย
ขอมือกอง ร้อยเดียวมือกองออกมาไม่ได้
เออต้องมีค่าเดินทางหลายๆเก้าเก้าหนึ่งร้อย
มือกองถ้าจะออกมาต้องพันหนึ่งนะมือกอเนี้ย
เอ
ค่าตัวแพงนะ โอนได้ มีสแกนจ่าย พร้อมเพย์ไหมพร้อมเพย์ เอามือกองเหรอ ขอพร้อมเพย์เหรอ เอาไม้ไปจ่อมือกองให้บอกพร้อมเพย์ดิ <laughs> ฮะ
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าสี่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 อยากสี่ก็โทรมา
โอ้ย
เบอร์มือกองค่ะเบอร์มือกอง ชอบเหรอชอบมือกองเหรอ มือกองยังโสดนะคะ
โสดฮะ
ยังโสด ในสาวๆคนไหนยังโสดชูมือได้ไหมคะ โอ้ จริงๆมือกองยังโสด
ครับ
แล้วก็ สาวๆคนไหนที่อยากจะเข้าไปอยู่ในหัวใจมือกองนะคะ
ยังไงจ๊ะ
ง่ายๆเลย
ทำยังไง
พกแมสมาด้วยหนึ่งชิ้น
อ้าวทำไมอ่ะ
หูข้างในหัวใจมือกองคนเยอะมากเลยที่รัก พกแมสมาด้วยระวังโควิดนะ เพราะเขาพาคนเข้าไปเยอะมากเลยข้างในแบบเบียดกัน
นี่ฮะเบียดกันลงมานี่เลย
โอ้โห คี มือคีย์บอร์ดก็ขายดีนะ นี่คนนี้เต้นเก่งมากนะ
เต้นเก่งนะ
นี่เต้น บี-บอยด้วยนะพูดจริง พี่ม่อนมานี่เร็ว เร็วๆมานี่เร็วมานี่ มา มาเร็ว มือมือคีย์บอร์ดจะเกิดแล้วห้ามคุมกำเนิดนะมา
เออ อ่ะ
ตรงนี้เหรอคะตรงนี้
<laughs> กูอยากชอบเลย
คนนี้เต้นเก่งมาก เต้น บี-บอยนะของแท้นะเนี่ย
เออเขาเต้นได้จริง
เอาเอาดนตรีแบบ บี-บอย บี-บอยดิ จัดไป
เออ มินไป
ไปสู้สู้สู้พี่บอย
น้องมินมาน้องมินมาน้องมินคนสวย
เป็นยังจะมาขอมาแล้ว หมอลำแล้วก็ลำจะไหล คนดีแล้วก็บอกเข้าใจ เป็นยังจะมาขอกันด้วย คนใจของคุณแม่จะ ไว้วันหน้าหากมาอีกเด้อรับรอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูว่ามึงกำลังจะเกิดนะแต่มือกลองอ่ะ มึงคุมกำเนิดเขาทำไม
มือกลองกันซีนพี่ม่อนน่ะ พี่ม่อนกำลังจะเกิดเราอ่ะ แฮมมาดีดลายพินมาทำไมอ่ะคุมกำเนิดพี่ม่อนน่ะ
เออ
ปรบมือให้หน่อยได้ไหมคะ
ความสามารถต่างกันไป
ใช่ เดี๋ยวปีหน้ามาเดี๋ยวซ้อมมา
อ่า
อัน อ่า รับติ๊บก่อนอุ้ยอ๋อ เซตทางนี้ชอบบีบอย
ชอบบีบอย
ชอบบีบอย ชอบบีบอย
พี่ม่อนพี่ม่อน
ฮะ ที่รักถ่ายจอจากด้านล่างได้ไหมคะ เดี๋ยวร้องเพลงไปด้วยเนาะแล้วก็
ถ่าย รับผม
จับมือไปด้วยแล้วกันนะคะ
ครับผม
ร้องเพลงช้าก่อนเนาะ แปดพันผลงานเพลง
โอ้โห
โอ้เยอะไปเหรอเยอะ
กูซื้อเสือนั่งหน้าเวทีเลย
ยังมาขังไว้ที่แง่งกับอะไรไม่หอน ค่ะ เอาแค่คนคุยค่ะที่รัก